สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ป่านก็มาที่ร้าน COFFMAN นะคะ วันนี้ก็อยากมาลองกาแฟส้มนะคะของที่นี่นะคะ เราเข้ากันไปเลย ที่นี่เป็นสาขาที่ตรงแมคโครสุขาภิบาลสามนะคะ ภายในร้านก็จะตกแต่งสไตล์ loft ๆเนาะ ที่นี่ก็จะมีขายตัวอุปกรณ์เครื่องทำกาแฟด้วย ด้านตรงกลางของร้านก็จะเป็นเคาน์เตอร์ดริปกาแฟให้เราทานเก๋ๆ สไตล์ร้านของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ loft นะคะ ค่ะ ก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นแมคโครมีบาริสต้านะคะ บาริสต้าหนุ่มก็จะนั่งทำกาแฟให้เราทานตรงหน้าเคาน์เตอร์บาร์นี้เก๋ๆกาแฟดริปกาแฟสกัดให้เราทาน วันนี้เราจะมาลองกาแฟส้มกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงด้าน shelf ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกาแฟของที่ร้านขายเป็นพวกเมล็ดกาแฟนะคะ เผื่อใครมีแบบตัวเครื่องชงกาแฟเองก็สามารถซื้อไปทานที่บ้าน แล้วก็ซื้อไปทำทานที่บ้านเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์การขายของที่เป็นเกี่ยวกับทำกาแฟ แล้วเกิดใครแบบอยากมาลองช้อปปิ้งซื้อไปใช้ก็ลองมาดูได้ค่ะ มันจะเป็น accessory ที่มันเกี่ยวกับการทำกาแฟชงกาแฟสกัดเย็น กาแฟดริปต่างๆนี่มีวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ option ในการทำกาแฟขายตรงนี้เลย เพื่ออยากลองมาดูนะคะ ก็มีเครื่องทำกาแฟมีอุปกรณ์ทำกาแฟพร้อมให้เราชมเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟ เผื่อใครอยากลงทุนในการทำกาแฟก็จะมีราคาแตกต่างกันไป option ของเครื่องแตกต่างกันไป ก็สามารถลองไปเดินดูได้ หรือใครแบบอยากเอาไปทานที่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเครื่องเล็กๆเก๋ๆอย่างนี้ก็มีราคาให้ดูของแม่มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นกาแฟส้ม อันนี้ก็จะเป็นของสองหมวย จะเป็นของนมสดนะคะ นี่น้องหมวยก็บอกอร่อยมากเลยค่ะมาม่านะคะ นั่งเก๋ๆชิวๆอืมรสชาติใช้ได้ค่ะ รสชาติดีอยู่ ราคาไม่แพงนะคะ ห้าสิบห้าบาท สำหรับรสชาติโอเคเลยกับราคานะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ